บอกสุ่มกระชากกันต่อ เช่นเคย ชึบ กระชากกระชากเข้ากระชากเข้ากระชาก
อืม
เข้าไป สิบรอบ สุดเพื่อนสุดเพื่อน มูเน็ตช้า
โอเน็ตช้า ที่บอก
ครั้งที่หก อันนี้รอบที่หกหก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับตัวแล้ว บังไว้ก่อนนะครับยังไม่ดู บอกด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับได้ตัวอะไร ขอได้ตัวดีครับ อ่า ตัวอะไรเอ่ยฟึบลุ้นโอ้ยแปดดาวนะครับ ก็วันนี้ก็ได้แปดดาวอีกเช่นเคย สูตรนี้ก็พอดีนะครับ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ได้แปดดาว ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับว่าตัวเก่าหรือตัวใหม่ รู้ กากแค่ไหนเราก็ได้แปดดาวมาแล้ว เด่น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  เด่นแปดดาวเรามาแล้วเด่นเด่น เด่นเด่นเด่น เน้นเน้นเน้น ให้แปดดาวนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีอะไร อยากให้ใช้สูตรไหน เชิญ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาบอกได้เลยโยแล้วเดี๋ยวโย